สวัสดีค่ะ จากเพจ Du Dee Ribbon Art ริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำหมีพูห์นะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สามนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งให้เป็นสี่เส้นนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ทำฐานปกติเลยนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่คล้องเส้นที่สามนะคะ เราจะมาทำริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน พับเฉียงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุน เส้นที่อยู่ด้านบน พับเฉียงไปนี่นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน พับเฉียงไปนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน สอดในช่องตรงนี้นะคะ ล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราจะมาเริ่มทำ ทำฐานกันนะคะ ก็จะทำเหมือนส้มนะคะ ขึ้นเหมือนส้มเลย เราก็จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม ตอนนี้เราจะมีในมือสี่เส้นนะคะ แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านในสุดเส้นนี้ ปล่อยลงไปนะคะ ปล่อยลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไป ขึ้นมาทับ แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านในสุดนะคะ ปล่อยลงไป เส้นที่อยู่ถัดไปหยิบขึ้นมา ทับ แบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านในสุดวางลงไป เส้นที่อยู่ถัดไปหยิบขึ้นมาทับนะคะ เส้นที่อยู่ด้านในสุดวางลงไป เส้นที่อยู่ถัดไปหยิบขึ้นมา คราวนี้ในมือเราจะเหลือสี่เส้นนะคะ ตรงนี้จะไม่มีให้เราหยิบแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นที่อยู่ด้านในสุดลงไปนะคะ ตอนนี้ในมือเราจะเหลือสามเส้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านในสุด เราจะให้เขาออกตรงช่องนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นที่อยู่เหลือสองเส้นแล้วนะคะ เส้นที่อยู่ด้านในสุด จะออกตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จะให้ออกตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้ ก็ไม่ต้องดึงให้แน่นมากนะคะ ให้หลวมๆ แล้วก็ กลับด้านนะคะ แบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาทำ ทำฐานให้มัน เหมือนสับปะรดนะคะ เหมือนสับปะรดเลยนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมา หยิบเส้น หยิบเส้นนี้ขึ้นมานะคะ หนึ่ง สองนะคะ เราจะข้ามเส้นที่หนึ่งไป ข้ามเส้นที่หนึ่งไปนะคะ แล้วไปสอด ข้ามเส้นที่หนึ่งไปแล้วไปสอดเส้นที่สอง ใต้เส้นที่สองนี้นะคะ ทันไหมคะ นี่นะคะ หนึ่งเส้นแล้วนะคะ แล้วก็หมุนมาหน่อยนึง ต่อไปเส้นถัดไปเส้นที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ข้ามหนึ่งเส้น สอด ข้ามหนึ่งเส้น สอด ข้ามหนึ่งเส้น สอด ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอด ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอด ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดนะคะ เส้นสุดท้ายแล้ว ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดนะคะ หนึ่งรอบแล้วนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามรอบนะคะ ต่อไปรอบที่สองทำเหมือนเดิมเลย ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำไว้นิดนึงนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ นี่ก็ได้สองรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำรอบสุดท้ายรอบที่สามแล้ว ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดใต้เส้นที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ครบแปดเส้นแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนสับปะรดเลย แต่สับปะรดเราจะสอดแค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ให้มันแน่นนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าดึงรีบนะคะ เดี๋ยวมันจะย่นหมดเลยนะคะดึงให้ครบแปดเส้นเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเก็บฝั่งนี้กันนะคะ ก็จะเก็บเหมือน เหมือนเก็บเชอรี่เลยนะคะ หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ เส้นไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นับไปอีกสองเส้นนะคะ หนึ่ง แล้วก็นับหนึ่ง นับสองนะคะ แล้วก็พาดไปค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือจะมีหนึ่งเส้น ฝั่งซ้ายมือจะมีสองเส้นนะคะ ก็พาดไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น แล้วก็พาดไป หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่อยู่เส้นแรกนะคะ พาดไป เหมือนเดิม ทำจนหมดเลยตอนนี้จะเหลือแค่สองเส้นนะคะ เส้นแรกที่เหลืออยู่จะมาสอดตรงนี้นะคะ เส้นที่สองจะสอดตรงนี้ เส้น เส้น เส้นแรกเลยนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ เส้นที่สองที่เหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะสอด สอดผ่านตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย แล้วก็ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะแล้วเราก็จะมาเก็บริบบิ้นกันนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เห็นเห็นช่องไหมคะ สอดไปตามแนวนี้เลยค่ะ ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ตรงๆเลยนะคะ สอดทั้งหมด หมดทุกเส้นเลยนะคะ เก็บทุกเส้นเลยค่อยๆทำนะคะ ทีละเส้นนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะอ๋อลืมบอกนะคะ ถ้าจะใส่เหรียญนะคะ ก็ใส่ขั้นตอนที่เราทำ ทำตัวขึ้นมานะคะ ตอนที่เราทำเหมือนทำสับปะรดนะคะเส้นที่เจ็ดแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายแล้ว แล้วที่เหลือเนี่ยนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำเสื้อ ทำเสื้อนะคะ ก็ใช้ริบบิ้นเบอร์สามเหมือนเดิมนะคะ แบ่งครึ่ง ยาวประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ นี่นะคะ จับทาง ทางที่มีรูนี่เข้าหาตัวเองนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะมีช่องให้สอด สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอด ช่องต่อไปเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าถ้าดึงดึงเร็วไปหน่อยมันจะย่นนะคะ มันจะ ริบบิ้นมันจะพันกันไม่สวยนะคะ แล้วก็ มาสอดตรงนี้นะคะ ตามแนวไปเลยค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นมันยาวนะคะ มันต้องค่อยๆดึงนะคะ ตามแนวเลยนะคะ มาช่องนี้นะคะ แล้วก็ จับริบบิ้นแบบนี้นะคะ พับ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดรอบเลย ก็สอดไปเรื่อยๆตามแนวเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ใจเย็นๆ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ริบบิ้นมันยาวนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะพันกันอย่างนี้ ต้องค่อยๆดึงนะคะ ใส่จน จนรอบตัวเลยนะคะ จนไม่เหลือช่องว่างเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พับเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราทำแรงมันจะเป็นอย่างนี้เลย เราต้องค่อยๆไล่ริบบิ้นดีๆนะคะ เพราะว่าริบบิ้นจะชอบพันกันมากเลยนะคะ ปลายตรงปลายริบบิ้นต้องแหลมๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นจะสอดยากนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะครบรอบแล้ว ใกล้จะได้รอบตัวแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองค่อยๆศึกษาค่อยๆทำไปนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ พับเก็บ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำ ใส่หู ใส่หูให้หมีพูห์นะคะ แล้วก็ตกแต่งพวกนี้ หูก็คือที่ที่เราเศษริบบิ้นที่เราเหลือเมื่อกี้นะคะ ที่เรา พับ เนี่ยนะคะ ที่เราตัดทิ้งไปนะคะ ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ตัดให้มันโค้งๆหน่อยนะคะ ไหนที่ยาวไปก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ตรงนี้ ติดกาวสองหน้านิดนึง นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะดัด ใช้ใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ ดัด พับ พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ชี้ออกมาอย่างนี้นะคะ สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็กะกะเอาให้มันเท่าๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ถ้ายาวไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่คิ้ว ใส่คิ้วให้เขาเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้จะใช้ริบบิ้นสีดำ หรือว่าใช้ เอ่อ นี่ก็ได้นะคะ เทปพันสายไฟสีดำนี่เลย แล้วก็ ติด ติดตานะคะ แล้วก็กะให้มันดูสวยงามนะคะ มีตาสำเร็จรูปก็ใช้ตาสำเร็จรูปได้เลยนะคะ ติดจมูกนะคะ แล้วก็ติดปาก นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดเจ้าตัวพูตัวพีลงไป นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็กดให้มันแน่นๆหน่อยนะคะ ที่เราติดลงไปเมื่อกี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ หมีพูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ